ความหมายของชุดและยูนิฟอร์มว่าทำไม taifudo ถึงไม่มีชุดฝึกเป็นของตัวเอง ตั้งแต่ปี 2532 มาเนี่ยที่ผมเริ่มสร้าง taifudo ขึ้นมาเนี่ยพยายามจะหาชุดให้มันเป็นเอกลักษณ์ แต่ก็หาช่างที่ดีไซน์ชุดหลาย ๆ ท่าน แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ลงตัว ก็เลยนึกกลับมาย้อนว่า เมื่อเรามองภาพศิลปะการต่อสู้เนี่ยชุดที่คนจะนึกถึงเนี่ยมันคือชุดอะไร มันแวบแรกขึ้นมาเลยคือชุดยูโดนะครับ เพราะว่ายูโดเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยก่อนเมื่อ 60-70 ปีนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เพราะฉะนั้นชุดยูโดเนี่ยมันเลยกลายเป็นตัวแทนของผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ เอ๊ะผมเลยบอกว่างั้นเราสรุปเลยเอาชุดแนวทางอย่างนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นชุดยูโด ชุดคาราเต้หรือชุดเทควันโด ศิลปะจูจิตสูหรือศิลปะที่มาสอนเป็นระบบของ mixed martial art ก็จะใช้ชุดยูนิฟอร์มแบบนี้มาเป็นตัวแทนของศิลปะการต่อสู้ เราก็เลยใช้ยูนิฟอร์มแบบนี้มาเป็นชุดฝึกของ taifudo ไปด้วย จุดเด่นของเขาคือมีความหนา ซึ่งในศิลปะของเราก็มีการฝึกทุ่ม ฝึกการปล้ำเพราะฉะนั้นมันจะขาดยากแล้วก็มีความคงทน จุดเสียคือร้อนนะครับเพราะเราไม่ได้เป็นประเทศเมืองหนาว แต่สิ่งที่ดีมันคือเรียกเหงื่อได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงเน้นเอาชุดนี้มาใช้นะครับจะเป็นชุดยูโดก็ได้ชุดคาราเต้ก็ได้ แต่เราก็เอามาใส่เครื่องหมายของเราแทนเข้าไปซะ